ปีนภูปีนภู บันได100ขั้น <laughs> แค่นี้ก็หายใจแหกๆเหนื่อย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 ไหมคะมาริน เหนื่อย โอ้โห ออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสาย แม่เหนื่อยละ ปวดขามากเลย ไปขึ้นมาอีก เร็วๆ ว้าว สวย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  ไป ไปเลยค่ะ จะเจอสระแล้วเร็ว ขึ้นไปอีก รีสอร์ท เขาจะทำไมกัน แล้ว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  ว้าว ขึ้นมาตรงนี้ก็เจอสระอีก สวยมากเลย เอาอีกไหม
เดี๋ยวของไปเก็บก่อน
ว้าว ไป เอาของไปเก็บก่อน
ไม่
อย่าเพิ่งลง รอป๊าป๊าก่อนสิ